ใช้กดรีโมทเนี่ยสตาร์ทเครื่องเลยได้นะครับสตาร์ทเครื่องก็ใช้ปุ่มนะครับปุ่มล่างสุดกดค้างไว้5วิ แล้วกดเข้าไปเครื่องยนต์สตาร์ทได้เลย พอครบ5วิแล้วก็ปล่อยนะครับ auto start ให้ ถ้าเราใช้รีโมทสตาร์ท แล้วเราไม่กดอะไรในรีโมทเลยนะครับปล่อยไว้อย่างเงี้ยอีก10 นาทีเดี๋ยวจะดับเครื่องเอง แต่ถ้าเราใช้รีโมทกดสตาร์ทแล้วเรากดคลายล็อกแล้วขึ้นไปขับรถคือขับได้เลยไม่ดับ นะครับก็คือขับได้ยาวๆเลยแล้วก็ถ้าเราล็อกรถไว้แล้วก็สตาร์ทเครื่องโดยรีโมทแล้วเรากดคลายล็อกแล้ว มันจะไม่สามารถใช้ปุ่มที่รีโมทดับเครื่องได้แล้วต้องไปดับที่ตัวรถเลยครับแต่ตอนนี้คือเรายังไม่ได้กดอะไรใช่ป่ะเราสามารถใช้ปุ่มดับได้เหมือนเดิมก็กดค้างไว้5 วิครับเดี๋ยวเขา auto ดับให้เลย ดับเครื่องแต่ประตูไม่เปิดนะคือเครื่องยนต์ดับอย่างเดียว ครับทีนี้วิธีใช้ตัวรีโมทนะครับเวลาล็อกรถจะมีไฟเลี้ยว1ครั้ง นะครับเสียง1ครั้งกระจกพับครับกระจกมองข้างพับเข้าไป ครับคลายล็อกมีเสียง2ครั้งไฟเลี้ยว2ครั้งกระจกมองข้างก็จะกางออกมาอัตโนมัตินะครับก็จะประมาณนี้ แล้วก็ตัวปุ่มนะครับ ตัวปุ่มเนี่ยถ้าเราจะสตาร์ทเครื่องเราต้องเหยียบเบรกด้วยนะครับ จะสตาร์ทเครื่องลูกค้าต้องเหยียบเบรกก่อน พอเหยียบเบรกเขาก็จะ auto start ให้เลยเหยียบเบรกแล้วแตะนะครับ เหยียบเบรกแล้วก็แตะเขาก็ auto start เลย ในระหว่างที่สตาร์ทเครื่องอยู่แบบนี้นะครับถ้าเราขับรถ ปิดประตูสนิททุกบานนะครับแล้วมีการขับรถ เขาจะมีระบบ auto lock ให้ก็คือถ้าเราขับมันก็เหยียบเบรกปุ๊บมันก็จะล็อกให้หมดเลยทั้ง4ประตูเลย นะครับพอเหยียบเบรกปุ๊บเขาก็จะล็อกให้ทุกบานเลยนะครับ ในระหว่างที่เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่แบบเนี้ยสตาร์ทเครื่องอยู่เปิดแอร์อยู่ สามารถลงจากรถได้ เราเปิดประตูลงมาได้ เอารีโมทลงมาด้วยสามารถล็อกรถไว้ได้ ล็อกไว้อย่างนี้เลยประตูล็อกได้ คือเราสามารถสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ปล่อยไว้อย่างนี้ได้มีคนอยู่ในรถไม่ต้องดับเครื่องได้นะครับแวะธุระก็ลงมา ล็อกเลยนะครับแต่ขึ้นรถก็กดคลายล็อกเลยกดด้วยตัวเองได้เลยนะครับไม่ต้องเรียกคนบนรถมาเปิดให้ก็คือเรากดขึ้นลงได้เองเลย อ่ะ แล้วก็ ตัวปุ่มเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะดับเครื่องเราต้องเหยียบเบรกด้วยแล้วก็แตะนะครับถึงจะดับ แล้วก็เจ้าปุ่มตัวเนี้ยมันใช้เป็นฟังก์ชันเปิดกุญแจได้โดยไม่ต้องสตาร์ทเครื่องก็ได้นะครับสมมติว่าเราต้องการเปิดวิทยุฟังแต่เราไม่ต้องการสตาร์ทเครื่องหรือเราจะชาร์จโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย เราก็กดเข้าไปเลยครับไม่ต้องเหยียบเบรก พอกดเข้าไปปุ๊บ กดครั้งที่หนึ่งไฟนาฬิกาเปิดวิทยุเปิดชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ กดเข้าไปอีกครั้งครับมันจะเป็น ไฟ on ครับไฟ on มันจะเปิดทุกอย่างเลย มันจะเปิดทุกอย่างกดอีกครั้งก็จะปิดแบบนี้นะครับ ก็ในระหว่างที่เราเปิดไฟอยู่แบบเนี้ยสมมุติว่าเราเปิดวิทยุฟังอยู่แล้วเราต้องการสตาร์ทเครื่องเราไม่ต้องปิดก็ได้ครับเราไม่ต้องกดวนให้มันปิด เราเหยียบเบรกเข้าไปเลยแล้วก็สตาร์ทได้เลย สมมติว่าเราเปิดวิทยุฟังอยู่ เสร็จธุระอาจจะไปธุระเดี๋ยวนี้เลยแล้วก็เหยียบเบรกสตาร์ทเลย เราไม่ต้องกดวนปิดมันนะครับ แล้วก็เจ้าปุ่มตัวเนี้ยจะเป็น security ด้วยก็คือถ้าเราล็อกไว้แบบนี้ ถ้าเราล็อกไว้นะครับ กดล็อกรถกระจกครับทุกอย่างเข้าอยู่ในโหมด security ปุ๊บ ถ้ามีคนเปิดประตูแบบเนี้ย สักครู่มันจะร้องครับ แล้วถ้ามีคนพยายามจะสตาร์ทนะฮะ มันจะร้องแล้วไม่ให้สตาร์ท
ล็อกตัวไว้
แม้แต่รีโมทอยู่เขาก็ไม่ให้สตาร์ทนะครับเขาจะล็อกไว้ ถ้าเราจะสตาร์ทเครื่องได้เราต้องคลายล็อกแล้ว นะครับ ต้องคลายล็อกแล้ว เหยียบเบรกเขาถึงจะอนุญาตให้สตาร์ทได้ ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีโหมด smart key ครับ smart key ก็คือถ้าลูกค้าลงจากรถแบบนี้เสร็จปุ๊บปิดประตูสนิททุกบาน ถือรีโมทไปเลยลืมล็อกรถนะครับ มัน auto lock ได้เดี๋ยวผมลองถือดูห่างระยะประมาณ3 เมตร ระยะประมาณ3 เมตร เขาจะ auto lock ได้ ครับ auto lock นี่รวมถึงกระจกมองข้างก็ยังพับได้อยู่นะครับ ก็ถือเข้าใกล้ครับ ระยะ1 เมตรครับ ระยะ1 เมตร ครับประมาณแถวๆนี้ แล้วก็ auto คลายล็อกให้ ตัวเนี้ยเวลาเราอยู่บ้านเราสามารถยกเลิกระบบตรงนี้ได้ ยกเลิกก็คือ ถ้าลูกค้าเดินถึงเข้าถือออกเดี๋ยวมันล็อกเดี๋ยวมันคลายลูกค้าใช้ manual ได้ด้วยการกดล็อกไปเลย ครับพอกดล็อกปุ๊บระบบ auto ที่เราถือเข้าถือออกมันจะตัดการทำงานไปเลย เราถือเข้ามันก็ไม่คลายถือออกก็ไม่คลายแต่ขึ้นก็คลายเอง ถ้าเราลงจากรถแล้วเราลืมล็อกระบบ auto มันทำงานให้เลย
คือถ้าเราไม่กดมันจะทำงานของมันเอง
ทำงานของมันเอง แต่ถ้าเราไปกดแล้วมันจะไม่ทำงาน เราจะขึ้นจะลงก็ต้องกดเองนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยมันจะซ่อนกุญแจไว้ในนี้ ก็สไลด์ออกเอาลูกกุญแจฝังไว้ในนี้ได้นะครับ ลูกกุญแจก็ ฝังเอาไว้ตรงนี้มีที่ฝังให้อยู่ตรงนี้นะครับฝังกุญแจ ตัวแบตเตอรี่ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรก็เปิดได้เหมือนปกติงัดออกนี้เลย นะ
มันก็ใส่ถ่าน
งัดเปิดได้เลยเปลี่ยนถ่านได้เลยนะครับ กดกลับก็กดเข้าไปแค่นี้นะครับ โอเคเรียบร้อย ตัวนี้ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินกรณีแบตหมด เรายังไม่มีแบตเตอรี่จะเปลี่ยนแต่เราต้องการ reset ระบบก่อนดึงกุญแจออกมาไขเปิด